ไปบอกว่ารักเธอ
อันนี้คือกันไม่ไหวแล้วนะใช้น้ำตาแล้วนะ
คงต้องคู่กันกับเจ้าชาย
สวัสดีครับผมพบกับรายการจับฉ่าย MyFriends นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่จะนำแก๊งเพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน มาเล่นเกมด้วยกันนะครับ และเราก็ไปพบกับแก๊งเพื่อนกันเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเจอาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างเอ่ยเป็นไงกันบ้าง
จะตายแล้วครับงานเยอะ
ช่วงนี้
งานเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
แล้ววันนี้เรียกมาคือมีอะไร
ก็คือเหงา
อ๋อ
ก็เลยมาชวนมาเล่นเกม เอ
ไปแยกย้าย
อ
อะไรจ้า
เอางี้ก่อนเกมอะไรสนุกไหม
ใจเย็นใจเย็น
เกมอะไรสนุกไหม
ก็ ทุกคนเคยฟังเพลงใช่ไหมแล้วก็มีความแบบ เออ เป็นสวมบทบาท role play เป็นนักร้องคนนั้น โดยแบบ
อ่ะเคย
ร้องเพลงต่างๆ นานา
ร้องตามบ่อยด้วย
เคยไหมล่ะสวมบทบาท
ร้องตามบ่อยด้วย
โดยเฉพาะในห้องน้ำเปิดคอนเสิร์ตเลยจ้า
อ่าและชื่อเกมคืออะไรจ้าไหนบอกสิ
เปิดทุกวัน
เกมนี้คือเกม ขอร้องอย่าร้องตาม เออ ก็คือจะเปิดเพลงแล้วห้ามร้อง แต่ถ้าทางคือออกได้ ไม่ห้าม แต่แค่ห้ามร้องตามแค่นั้น
เตรียมไมค์รอร้องเพลงเลยนะเนี่ย แล้วบอกว่า
โอเค
ขอร้องอย่าร้องตามนี่คือต้องทำยังไง
อ่ะอ่ะตุยนะ
ตุยนะ
ตุย
นะ
บอกเลย
นี่เตรียมไมค์ร้องเพลงมาเลย
เน็ตตุยปะเนี่ยเน็ตตุยปะเนี่ย
เน็ตใครตุยเน็ตอย่าตุย
มา เริ่มกันดีกว่า
อ่ะมีทั้งหมด10ข้อนะ
โอเคครับ
มากระจอกมาก
เพลงแรกนะ
มียากกว่านี้ไหมเนี่ย
แข็งแกร่งกันจังอ่ะ
Easy
แข็งแกร่งเหลือเกิ
ฝึกมาดีอะครับ
แต่เมื่อกี้ก็แอบหลุดนะ ตอนท่อนมูเตลูอ่ะ
อย่างนี้เลยนะ
มูเตลู
เพลงมันกระจอกอะทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
คือมือไปไปแล้วใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้คือพี่เบย์ยิ้มพี่เบย์ไอ้นี่ไปแล้วนะคือพี่เบย์แบบจะลองกันนะเมื่อกี้แต่แบบเหมือน
เกือบแล้ว
เกือบท่อนฮุกเลยอ่ะ มูเต
จริง
เออมามามาเพลงมา
ต่อไปทางคุณแน่
มาเพลงต่อไปมา
เตรียมตัวคุณได้ดีไอจะขยี้ยูให้แหลก
กูเห็น
กูเป็นคนร้องเอง
ไอเนทมอมมอมมอมเมตั้งแต่ท่อนแรกเลยไอเนทอะได้ยินเสียงอยู่
มันต้องไม่ใช่กูคนเดียวหรอก
ฉันไม่ได้ร้องนะฉันไม่ได้ร้องนะ พอร้องไม่เป็น
ตุยละหนึ่ง
ตุยไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ
ต่อไปใครจะตุย
ใครตุยเยอะสุดก็คนนั้นแพ้เอาวันนี้
พร้อมแล้วไป กันละหนึ่งมีคนกัน
อุ้ยคนรู้กันหมดเลยว่ากูเป็นทีเมย์อะ I'm going crazy.
I'm going crazy.
I'm going crazy.
감정이 몰입이 됐어.
มีชอบ
คนตุยถึงสองคนนะครับ
ตุยไปแล้วสอง
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าหึงเลยไอ้เวรอะไอ้เวร
I'm going crazy.
มาปุ๊บไม่ได้
เบบี้คือท่อนแรกขึ้นมาชี้อย่างนี้เลยแล้วก็ร้อง I'm going crazy.
ต่อไป
กลัวที่ไหนอะ
เพลงที่สี่พร้อมไหม
มาเถอะมาเดี๋ยว
พร้อม
มา
ร้อนมากเลย
พร้อม
มากค่ะทุกคน
ร้อนมากปากให้แน่น
กูขำรออะ
ๆมีคนกั้นละหนึ่ง
โอ้ย
ตุยไหมจะตุยไหมตุยหนึ่งหรือตุยสองตุยหนึ่งหรือตุยสองไปไปไป
ไปค่ะไป
เจ้าความพี่เบดิกีตาร์วะ
cover เป็นเสียงโลโซหนึ่ง
เกิดมาไม่
ไม่เคยเจอใคร
เหมือนเธอ
ไม่ได้อะวงอันนี้ไม่ได้เพลงนี้ไม่ได้เลยฟุกอย่ากั้นมันต้องปล่อย
อย่ากั้น
เออ
ปล่อยออกมา
ทุกค่ำคืนเจอเธอ
เขายังปล่อยแล้วเนี่ยเร็วๆฟุกไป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 
กูจะมงกูจะมง
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฟ้า
ฟันลม
ลม
ฟุกเร็ว
ก็อยากกั้น
ๆอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ ไปค่ะไปฟุก
เวลาที่เจอ
อ้าวร้องผิดท่อน ร้องผิดท่อนค่ะ ขออภัยค่ะ
อันนี้คือกั้นไม่ไหวแล้วนะใช้น้ำตาแล้วนะ
ดังโลกนี้
นี่สดใสขึ้นทันตา
ในช่วง
ช่วงเวลาที่ต้องการใครฟุกโหย
ใจสักคน
กั้นได้ไงอ่ะน้ำตาไหลหมดแล้วน่ะ
รู้สึก
ดู
น้ำตาไหลแล้วนะเมื่อกี้ที่กั้น
ฉันยังกั้นไม่ได้เลย ไม่ไหวอ่ะ
ทำไมเปิดเพลงทำร้ายจิตใจกูจังวะ
ก็บอกอยู่ถ้ากั้นไม่ไหวก็ไม่ต้องกั้น
นี่
ไม่ตอนแรกวินก็จะลองแล้วนะ
ไม่นี่คือถ้ามึงเปิดเพลง
เห็น
ถ้าเปิดเพลงประจำตัวกูมาดิกูร้องแล้วนะเนี่ย
มาค่ะต่อเลยค่ะ
ดีนะเพลงประจำตัวกูยังไม่มา น้ำตาไหลน้ำตายังไม่หยุดไหล
ใครไม่ไหวก็ออกมา
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบสนใจให้นิดนิดแต่ดูเธอฉันเฉยเลยเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสียกัน Yeah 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 วางลอยไปกับเสียงเพลง ยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางรู้ว่าเธอนั้นในใจแอบคิดอะไร ยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นก็ยังไงก็ต้องเสี่ยงรักไม่รักก็ต้องเสี่ยง Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกัน
โอ้ย
Fortune Cookie นั้น
จู
อีฟุกไง
อาจจะใจ
หลุดแล้ว
ไปแล้ว
เสียงรออยู่
อีฟุกไงหลุดแล้ว
แล้วทำมาเป็นบอกคนอื่นว่าเฮ้ยเพลงนี้ easy
เสียใจคงต้อง
ไม่ขอสัมภาษณ์
เต้นยั่วๆอยู่นะแม่
ขอสัมภาษณ์โอตามิวสิก
โอ้
ไป
หน่อย
พอเลยโม่
เลยเนทพื้นที่
วินเป็นเมน BNK ไม่ใช่เหรอทำไมวินไม่คิดจะหลุดเลยอะ
เธอทำไมไม่หลุดเลยอ่ะ
อ๋อ
เพลงมันกระจอกนะวินนะ
เพลงมันเก่าไปฮะ
เอ้ย
มันไม่สมัยเออ
มา JR ต่อมา
เพลงที่เสกก็คือฟุกไม่หลุดนะมาหลุดของ BNK นะคะ
วงไม่ใช่เพลงตัวเองด้วยนะ
ไม่เมื่อกี้มันฟัง มันฟังเพลินๆเนี่ย
ต่อไปค่ะเพลงที่หก
ตอนนี้เพลงที่หกแล้วนะ
มาเหอะ JR มาเหอะเร็วๆเหอะเราอะ
เพลงที่หกแล้วนะ
อุ้ย
โอ้โห
ตุยไหมใครจะตุย
ฟุกตุยแน่เกมเนี้ยเพลงเนี้ยพูดเลย
มึงฆ่ากูเหอะ มึงฆ่ากูเปิดเพลงเนี้ย
ไหน ก็บอกไม่ใช่เหรอว่าเพลงประจำตัว
ไม่ใช่เพลงนี้
ก็เลยเปิดมาให้
ไม่ใช่เพลงนี้
ขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิง ก็คงต้องคู่กันกับเจ้าชายอสูรกา
กันไม่ไหวก็ไม่ต้องกั้น
จึงเฮาคงบ่มีวัน
กันไม่ไหวก็ไม่ต้องกั้น
ถ้าเว้าเรื่องหัวใจ
ปล่อยมันออกมา
ฮักที่มีให้บ่แพ้ไผคือกัน
อันนี้ก็กั้นละหนึ่ง
เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝัน ที่ฮักเขาจนเบิดใจ
ซับน้ำตาเลยอ่ะบอกแล้วกั้นไม่ได้ก็ไม่ต้องกั้น
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจฮักเป็นคือกัน
อย่าแกล้งวินวิน
เพลงอะไรอะ
มีหัวใจ
อสูรกาย
ไอเนทงงแล้วนะตอนเนี้ยเนทบอกเพลงอะไรอ่ะ
เออ ทำไมฟุก
เออมาเหอะ JR เพลงมันกระจอกมาต่อไป
กระจอกอะไรกูเห็นกั้นขำตลอดเลย
ฟังคันหู
อืม
พร้อมเต้นรำกันไหมจ๊ะเพื่อนจ๋า เลือกเอาใครจะเป็นนิวจิ๋วใครจะเป็นโอค็อกเทล
โอ้ย
อย่าลืมเลือกคู่มาเต้นเต้นเต้นรำนะ จูงมือกันมาเลย
ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจกลับไกล
อันนี้อินอันนี้เขาเรียกว่าอิน
เคยไกลกัน
มีคนอิน
ไม่คืนฉันเต็มดวงคนลายล้อมเรา
ในคืนแสงจันทร์ส่อง และยึดตาดวงตาเราดังดวงตา นางฟ้า
กันไม่ไหวก็ไม่ต้องกัน
เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรัก เรา
JR มีเพลงยากกว่านี้ปะ
ตึงรำกับฉันคืนนี้
เพลงที่แปด
เรามีกำลังใจมา
ไป
사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추 억이 됐다.
คือไม่มีเพลงอะไรจะเปิดแล้วเหรอ
볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다.
우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지 고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 막을 내리죠.
พี่เบ
에이, 괜찮지만은 않아. 이별을 마주한다는 건 오늘이었던 우리의 어제에 또는 내일이 없다는 건 아프긴 해도 더 끌었음 상처가 더 나니까 yeah. 널 사랑했고 사랑받았으니 난 이걸로 됐어 yeah.
나 살아가면서
เรียบร้อยตุย
อ้า ว
Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart
ไปขี่พรมวิเศษไป
decide?
เฉยๆเลยเพราะเพลงนี้เราไม่รู้จัก
I can open your eyes.
New world, a dazzling place I never knew. But world with you.
Now I'm in a whole new world.
เอาความจริงปากมันขยับนะเมื่อกี้
อีนะมันไม่หลุดหรอก
อืม
มันไม่ใช่เพลงมันต้องเปิดการ์ตูนบาร์บี้นู่น
มา JR
หืม
<laughs>
ไม่เพลงมันยังไม่ชวนให้ร้องเลย
พร้อมยังเพลงสุดท้าย
เฮ้ยเพลงยังไม่ชวนให้ร้องอ่ะมา
ก็มาดิครับ
เพลงเนี้ย
ก็มาดิครับ
spoil ก่อนได้ไหมติดบิลบอร์ดนะ
อะไร
อ่า
ใช่เหรอ อ๋อกูรู้แล้วเพลงอะไร
เออดังติดบิลบอร์ดนะ
รู้แล้วเพลง
อ่
แต่ไม่บอกหรอก
อะไรที่บอกบิลบอร์ดอะ
ามา
ว่าชาติไหนแต่อยู่ในบิลบอร์ด
ที่ไม่มี
เริ่มตั้งแต่แรกเลยกู
คอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบ้านรองแถมค่ารถพี่ส่งไม่ทันนะกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะ
ตอนนี้ก็คะแนนเท่าดิ
วันวันพี่เอาแต่เติมเงินทองเงินทองพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบ
พี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
ก็พี่ไม่มีบ้าน
ไม่ได้เลยเพลงนี้
คิงจะทำโทษยังไงคะคิง
เอ่ออืม
อยากคิดออกแล้วเนี่ย
นี่ก็ได้เออรักไม่ใช่ดวงดาวอ่ะ
โอ้โห
เออเพลงนี้ก็ได้
เต้นยังไง
ง่ายๆน่ารักน่ารักเดเพลง
ก็คือผู้ลงโทษก็มีสองสามคน คือเนส น้ำและเบบี้กับการเต้นอะไรครับวินวิน
เออรักไม่ใช่ดวงดาว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
กดไลค์
subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นเกมอะไร หรือคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับในวันทุกวันอังคาร แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รักไม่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 ใช่ดวงดาวเมื่อดาวแสง ใช่ร้อนแรงแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่รักไม่รักไม่รักรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อดาวแสง ใช่ร้อนแรงแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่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 รักรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อดาวแสง ใช่ร้อนแรงแสงอาทิตย์ส่อง